สวัสดีจ้า วันนี้เดียนมากับเมนูข้าวคลุกปลาสลิดราดพริกน้ำปลาฉ่ำๆพริกเผ็ดๆกระเทียมชิ้นใหญ่กัดไปแล้วหอมฉ่ำเวอร์ช่วงนี้เดียนอยากกินเมนูง่ายๆสบายกระเป๋าเลยทำเมนูนี้เลยจ้ะ ทอดปลาสลิดชิ้นใหญ่เค็มๆหอมกลมกล่อมกำลังดีเดียนทอดปลาสลิดให้หอมฉ่ำเนื้อไม่แห้งจนเกินไปมีความนุ่มของเนื้อปลาแกะเนื้อออกมาคลุกเคล้ากับข้าวสวยร้อนๆไม่ต้องคิดอะไรแล้วจ้ะจังหวะนี้จดสูตรตามเดียนแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะขั้นตอนแรกเตรียมพริกน้ำปลากันก่อนเทน้ำปลาลงในถ้วยผสม มะนาว พริกขี้หนูหั่น กระเทียม หอมแดง คนส่วนผสมให้เข้ากัน เท่านี้เสร็จเรียบร้อยแล้วพริกน้ำปลาฉ่ำๆง่ายมากเตรียมไปทอดปลาสลิดกันเลยขั้นตอนการทอดปลาสลิดตั้งน้ำมันรอให้ร้อนเมื่อร้อนดีแล้วนำปลาสลิดลงไปทอดเลยจ้ะต้องซับให้หนังปลาสลิดแห้งเลยนะจ๊ะเพื่อไม่ให้น้ำมันกระเด็นนั่นเองพลิกอีกด้านได้เลยจ้ะ เมื่อปลาสลิดสุกดีทั้งสองด้านแล้วนำขึ้นสะเด็ดน้ำมันรอไว้ได้เลย เอาละเมื่อสะเด็ดน้ำมันเรียบร้อยเตรียมไปคลุกข้าวกันจ้ะใส่ข้าวลงในภาชนะผสม น้ำปลา ปลาสลิดแกะเนื้อ คลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยจ้ะไม่ต้องบี้เยอะนะเดี๋ยวปลาสลิดจะเละจนเกินไป เมื่อเข้ากันดีแล้วใส่หอมแดง พริกขี้หนูซอย คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน กลิ่นหอมปลาสลิดมากจังหวะนี้ เมื่อเข้ากันดีแล้วก็เรียบร้อยแล้วจ้ะง่ายเวอร์ไปจัดเสิร์ฟกันเลย พร้อมทานจ้าเมนูข้าวคลุกปลาสลิดเดียนเสิร์ฟพร้อมไข่ต้มพริกน้ำปลาบอกเลยว่าอิ่มฟินอร่อยประหยัดงบถ้าคิดอะไรไม่ออกรีบกดแชร์เมนูนี้ไว้ได้เลยนะจ๊ะทำตามเจ๊หมูได้เลยค่ะ ก่อนจากกันไปเจ๊หมูมีสินค้าแล้วนะก๋วยจับยวนหมูหิว3ห่อ100 บาททัก inbox เพจหรือ add LINE ID @หมูหิวมาได้เลยจ้า